ลุยกันมาแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอ้โห อย่างนี้ดีหนึ่งที่วายกับ scatter คือตัวเดียวกันคล้ายๆกับเกมเมมพายโอ้โหในช็อตนี้ระฆังตีดังเป้ง แหม เหลือลุ้นแม่เพชรแน่มาเพชรแตกแน่นอนเพชรแตกเพชรแตก เพชรแตก4แถวคูณ3อ้าวไหลกันไปมันตอนโอ้โหช็อตนี้แม่ขอมีตัวเหมือนกัน2ตัวแรกแล้วแถวแรกเราก็จะได้แตกกันลุดลัวแล้วโอ้โห มัน lucky ดีจริงๆเลยแหละโอ้โห เคยกกระดาษก็คูณ5เข้าไปแล้วโอ้โหแล้วเข้า scatter โอ้โห เอามาวันนี้มาพูดอยู่กับในเกมค่อนข้างใหม่เลยนะอ่ะแล้วผมคนเดิมนะคือโย โยโอริโอปั่นกับที่ทำคลิปลงในช่องเฮียชัยนะเฮียชัยลัมโบก็บอกก่อนว่าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะสำหรับช่องเฮียชัยลัมโบเราอยู่กับโยคนเดิมโยโยโอริโอปั่น ยังไงก็ต้องบอกเลยว่า จัดหนักเลยนะสำหรับเกม Lucky Pig นะเกมหมูชั้นดีหมูหันหมูสไลด์ คอหมู ย่าง เหมือนเดิมนะทุนน้อยๆทุน100ไม้8บาท อยากไปดูซิว่าเกมเนี้ยมันดียังไงนะมันสนุกยังไง เราจะลองเล่นรีวิวให้ดูรีวิวเพื่อเป็นนักรีวิวเวอร์ละโอ้โหเอมาไวอย่างนี้แม่สุดยอดจริงๆไหลกันต่อไปโอ้โห ลุยกันมาแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอ้โห อย่างนี้ดีหนึ่งที่วายกับ scatter คือตัวเดียวกันคล้ายๆกับเกมเมมพายโอ้โหในช็อตนี้ระฆังตีดังเป้ง แหม เหลือลุ้นแม่เพชรแน่มาเพชรแตกแน่นอนเพชรแตกเพชรแตกเพชรแตก4แถวคูณ3สุดยอดจริงๆเว้ย โอ้ยโอ้ยเสียดายน่าจะแตกเลยได้ลุ้นกันยาวๆ ลุยกันโอ้โห ตายยับเยินโอ้โหตายอย่างนี้คูณ2เกม Lucky Pig มาแม่งของจริงว่ะคน ของจริงเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โห สุดจัดสุดจัดเลย ไหลกันไปแม่เอมาถือว่าดี เคมาอีกทีถือว่าได้ โอ้ยอยากได้ scatter ละตอนนี้แค่อยากได้แค่ scatter อยากลองเข้าดูซิว่าเกมนี้มันเป็นยังไงโอ้โหเดี๋ยวช็อตนี้คูณ2มันหวานกันเลยอ่ะมีวายมาก็ไม่แตกกันเท่านั้นหรอกเนาะ โอ้ย33สุดท้ายโอ้โหช็อตนี้ดี มาถือว่ายื้อชีวิตนิดๆหน่อยๆ29สุดท้ายแล้วทุกคนมา29สุดท้ายโอ้โหมีวายมาอย่างนี้ มาวายหมูทองกับวาย scatter มาโอ้โหถือว่ายื้อเวลาไปได้ดีโอ้โห สุดๆไปมาเพชรเรียงกันเป็นตับ ถือว่ายื้อ
Okay.
แม่แบบโปเตโต้มาว่ายื้อทุกทางกีดขวางทุกทาง อ๋อ โอ้ย ก็อยากจะลองวัดกันดูซิว่าจะเป็นยังไง อ้าวไหลกันไปตอนโอ้โหช็อตนี้ ไม่ขอมีตัวเหมือนกัน2ตัวแรกแล้วแถวแรกเราก็จะแบบแตกกันรัวๆแล้วโอ้โห มัน lucky ดีจริงๆเลยแหละโอ้โห เคยกกระดานก็คูณ5เข้าไปแล้วโอ้โหแล้วเข้า scatter โอ้โห อะไรมันจะสุดเบอร์นั้นนะทุกคน เอ้ยดูซิว่าเข้า scatter เป็นไงทุบหมูแตกกันเลยทีเดียว หมุนเข้าไปโอเคมาโอ้ถือว่าเรื่องดีโอ้โหแล้ว scatter ไม่ใช่ scatter นี่ตัววายมันก็ค้างอยู่ไม่ไปไหนเลยนะ คูณ2เข้าไปแล้วก็สุดยอด โอ้โห โอ้ราคาแตกคูณ3มามันช่าง งามดีจริงๆเลย นะโอ้ยสุดๆไปเลยโอ้ นั้นนะโอ้คูณ4แตกมา โอ้โหเม็ดม้วนวนมาโอ้สุดยอดจริง โอ้โหช็อตนี้มาแบบต่อเนื่องขยันมาดีจริงๆเลย แม่มาเยอะๆชอบใจ ชอบใจเวลามานะชอบใจ โอ้โห อ้าวเม็ดเงินมาถือว่าเรื่องดี โอ้ยยังไงก็อีกไม้เดียวไม้สุดท้ายอะ หมุนไป เอาละเอาละเอาละ ดูซิว่าเบ็ดเสร็จเราทั้งหมดเท่าไหร่ เนาะ โอ้ ดูซิว่าเสร็จเราได้มา442เอ้ยก็ตามนะเอาละเอาละเอาทุกคนเนาะ อย่าลืมกดติดตามด้วยในช่องเฮียชัยแลมโบกับโย โยโอริโอปั่นเองปั่นเองกับปื้อ ได้อยากให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะในช่องเฮียชัยเฮียชัยใกล้กลับมาแล้วใครเห็นคิดถึงหน้าโยก็จินตนาการเอานะตอนนี้นะเอาละเอาละ ต้องโยต้องไปแล้วล่ะ นะพูดพร้อมกันว่าวู โซ
แดงตามใจ